สนับสนุนโดย เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ
เสียงดี character เด่นเข้าตาล่าสุดเมล ตวิษาแปดแสนซาวได้โอกาสโชว์ skill การแสดงและพลังเสียงในภาพยนตร์เรื่องบักแตงโมอีกด้วย งานนี้จะเป็นแบบไหนไปฟังกันเลยค่ะ
มันเป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากๆ แล้วเมลก็เอ่อคิดว่า โอกาสแบบเนี้ยมัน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 ยากมากๆค่ะ ที่ที่จะได้รับโอกาสอย่างนี้มาแล้วผู้ใหญ่ให้โอกาสนี้ก็ขอบคุณมากค่ะที่แบบเอ็นดูเมลแล้วก็ให้โอกาสนี้มานะคะเมลก็เต็มที่ค่ะ กลับมาฝึกฝน แล้วก็เพลงที่เพลงเพลงประกอบหนังปล่อยออกไปแล้วนะคะ สามารถเข้าไปฟังได้ค่ะ ชื่อเพลงว่าตำซ่อยน้องแนค่ะอ่ามันเหมือนกับว่า บอกให้บอกให้แบบพี่เนี่ยช่วยมาตำส้มตำช่วยน้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อหาในเพลงก็จะแบบสื่อไปแบบมองได้มองได้สองแบบ เออ พี่คะแบบมาตำซ่อยน้องแน่น้องเหงาน้องบ่มีไผนี่ มาตำบักหุ่งกินนำกัน อะไรประมาณนี้ค่ะ ต้องต้องต้องเข้าไปฟังเพลงค่ะ
อืม
แล้วทุกคนก็จะแบบอ๋อ อย่างนี้นี่เองไม่ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยค่ะ เพราะหนูรู้สึกว่า อ่าตำซ่อยน้องนี้ตำซ่อยน้องแนนี่มันมันมันไม่ได้แบบส่อไปทางนั้นขนาดนั้นค่ะ เหมือนกับว่าเราก็พูดถึงแบบ พี่มาช่วยตำส้มตำช่วยน้องหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูว่ามันไม่น่าจะมีดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะร้องเพลงประกอบหนังภาพยนตร์เรื่องบักแตงโมไปนะคะก็ได้ได้ได้แสดงหนังของ
อืม
เอ่อภาพยนตร์ด้วยค่ะอ่าการแสดงยากกว่าค่ะ เหมือนกับเราทำการบ้านแบบหนักมากว่าตัวละครที่เราได้รับมาเนี่ย เราจะเราจะต้องเหมือนกับเอ่อ เป็นตัวเขาจริงๆ เราต้องเชื่อว่าเราเนี่ยเป็นตัวนั้นจริงๆค่ะ เราเลยต้องทำการบ้านหนักหนักขึ้นเยอะมากค่ะ
รอติดตามฝีไม้ลายมือของสาวเมลได้เลยทุกโรงภาพยนตร์ ยี่สิบแปด เมษายนนี้จ้า
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย